สวัสดีจ้าหมูจ๋าพาเพลินอ่อนทั่วจ้ามื้อนี้ <laughs> พามาบ้านขอนแก่นจ้า พามาส้มสวน พูดล่ะ อันนี้ก็ป้าม่วงจ้าอยู่ข้างหลัง ป้าบอกม่วงแล้วก็ มีหลายชนิดจ้ะ หลายชนิดต้นไม้ อันนั้นก็เล่าเขาอีพอ ปกพริกดกดกแดงแดง พาไปเก็บไปใส่ตำหุ่ง เนี่ยจ้ะ ต้นหมอกต้นไม้ที่แม่ปลูกไว้ อยู่ข้างหลังบ้านจ้ะ สวยงาม สดชื่นสดชื่นใส่เบื้องต้นบอกหวดเด้อจ้ะ แป๊บหนึ่งเด้อ ต้นบอกหวด ต้นใหญ่ใหญ่ดอกไอ้หน่วยดอกอากลากไหม ปลูกตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเป็นเด็ก หลายสิบปีแล้วเลยจ้ะนี่ บ่แม่นสามสิบปีแล้วบ่ อีพ่ออีแม่ปลูกไว้เบิ่งแหน่ ดกอากลากไหม เออ ดีแท้ อีพ่อเราชอบ เรามักเอาอันหน่วยมันไปเผาไฟแล้วก็สาผม ผมเราดำดีดีเด้ ผมอีพ่อบ่งอกไหม ขนาดหกสิบแล้วเนาะ อันนี้ก็ป้าบอกม่วงข่อย ต้นไม้เขียว งามดี ข่อยมักสดชื่นดีข่อยชอบ นี่นี่ดอกอัน ลีลาวดี งามเนาะ นี่นะ ปะโตคืองามแต่ หอมพร้อม กลิ่นหอม ห่วยห่วย อันนี้ต้นบักสมจีดมั้ง อีแม่ปลูกไว้ ผ้าส้มบานจ้ะ อันนี้ก็บอกม่วงเขียวเสวย <laughs> มีหอดกล้วยไม้หอยตั้งแต่งอยู่ หอยต้องตอนยุ่น อันนี้สวนหลังบ้าน อันนี้ยางอันนี้บอกพริกตัวนี้ เบิ่งแน่ดอกดอกอีแม่แล้ว ป้าแต่อ่อนคัก โอ้หลาย พริกกะเลียงได้นี่ตำบักหุ่งแซ่บขนาดได้นี่ อืม ป้าดก พันธุ์นี่ดก ต้นเดียวนี่ ได้หลายโคกอยู่ตำบักหุ่ง เอ้า มีอีกต้นต้นสองต้นปาดโท โอ้สิมาเก็บกันดอก พูดล่ะ ปาด อันนี้บอกพริกขี้หนูดอกนี่ พริกขี้หนู ปาดพริกขี้หนู แดงใจวายเต็มต้นเลย โอ้ยข่อยสิมาเก็บ ข่อยสิมาเก็บไปกรุงเทพก่อน ปื๊ดอ่อนซ่อนดีบ่ะ อ่อนซ่อนบักพริกอีแม่ ปื๊ด โอ้ยอ่อนซ่อนหลาย อืมเป็นตาแสบ ตำบักหุ่งเนาะ ข่อยมักหลายนี่ สีแดงสดสด โอ้เก๋เก๋เก๋ <laughs> อีแม่เฮ็ดอ่างหน่อยไว้พร้อม ไว้ตะตัก ตักหด เพียกองอยู่นี่ ป้าโธ่ เป็นงาเป็นงา อ่อนซ่อนดิ บอกพริกสี่ต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าต้นหนึ่ง อันนี้ต้นมะเขียบ ปัดที่โท โอ้ยอ่อนซ่อน เอาปุ๋ยขี้ควายมาใส่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งขอกควาย จักหน่อย อันนี้ต้นบอกม่วงมันมีหลายชนิดเด้จ้ะนี่ หลายพันธุ์เด้ ต้นหน่วยใหญ่ทอ บอกพร้าวก็มีพูนต้นพูน หน่วยใหญ่ว่าซั่น อันนี้ก็เขียวเสวยดอกนี่ มันอยู่ถ้ามันแก่ บักมี่ก็มี อันนี้ Bird of Paradise หน่อยเด้อจ้ะ ดอกมันสิเป็นสีเหลืองเดียง แม่นบ่วะ สีแดงก็มีอันนี้ Bird of Paradise เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอัน ต้นที่มันกำลังออกดอกอยู่เด้อ บักพร้าวเล่าวตาลก็มี บักม่วงกำลังออกยอด ฝนตกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ต้นหวานเด้อจ้ะนี่ หวานที่มันเป็นหัวแดงๆนี่ หวานไฟบ่ เขาเอามาต้มไหมกินหัวมันมันมัน กอไผ่ก็มีเด้ กอไผ่ อันนั้นอันต้นบักย่อ ไว้ถ้าใส่หมก หมกกบหมกหน่อไม้นะจ๊ะเนาะ อันนี้แซ่บเด้อนี่ <laughs> มะม่วงหาวมะนาวโห มะม่วงหาวมะนาวโห กินก่อน เออ อืม ส้ม โอ้ยส้ม แซ่บ ต้นนี้บ่ฝาดบ่ขมมันเซลส้มแซ่บ กินจักหน่อยก่อน ซื่นดีดีเด้ บ่ขมเลย หน่วยสุกมันจะเป็นหน่วยดำๆ อันนี้ต้นใบพลูอีแม่จ้ะ พลู พลูที่เพิ่นเคี่ยวหมาก ข้างล่างก็ เป็นใบชะพูจ้ะ ผักอีเลิศ <coughs> ดีปีกับมี่จ้ะ มีหอดดอกไม้ <laughs> อันนี้ดอกเข็มขาว ดอกเข็มขาวงามงามหอมหอมเลยจ้ะนี่ อันนี้ดีปี หน่วยมัน ต้นดีปี <coughs> อันนี้ Birds of Paradise งามบ่ พูดล่ะเป็นดอกงามเนาะ สีแดง ถ้ามันสูงสูงมันสีย้อยเป็นพวงลงมาเลย ฮึฮึอีกต้นหนึ่งว่ะ เออแม่นอีกสักนิดนึงมันเป็นพวงยาวๆลงมากับมี งามเนาะมากหลาย นั่นไง ตะกี้ซื้อเงายุ่นจะตุจับ <coughs> กอไหมซื้อเป็นกอเป็นหัวมา ไปแบกมาว่าสัน แล้วมาขยายเอามาเพี้ยนเอามา <coughs> มาเพี้ยนเอามาจ้ะแล้วก็ ออกนอ เอามาปลูก นี่ก็พืชผักสวนครัวอีแม่ มีหอดนี่ บักพริกนี่อยู่สุหม่อง <coughs> ดอกมะลิ ดอกม่วงดอกไม้ นี่สุสิ่งของอีแม่ แม่บอกพริกเจ้าแม่นั่งอ่อนซ่อน <coughs> อ่อนซ่อน
ไปเห็นแล้วนะ
เออ โอ้ยหลายคัก
ลูกอีหลียังวะ
ลูกชายเจ้ามาแล้ว
ลายมันบิดอันนั้นให้โอ้ยมึงกันยากจะลูกเว้ย
มันค่าเขียนคิ้วแต่งปากเว้ย <laughs> หวัดดีจ้า หัวตะมาหอดเบิ่งนึงนี่ เออ ควายปล่อยไปควาย
สิปล่อยที่นี่ละ
อ่า โอ้ยดอกไม้งามเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยดอกไม้งามคัก
เมื่อเราต้องไปดู
พูดแม่ดอกไม้แม่
ผมงานกัน
งามคักอีหลี
เมื่อ
เป็นซ้อเป็นซ้อแม่
พวกเรา
พูดละอุเป นอนสบายสบายเลยจ้ะนี่เย็น อุเปนี่ สะอาดสะอ้านอีแม่อยู่บ้าน นี่ควายนี่ ขอควายใหญ่ๆเลยจ้ะหลายตัว
มันบนบ้านนะ
แอมหน่อยมีจักตัวนี่
นี่แปดตัว
แปดตัว ควายมึงคือว่าไป หากินหยงกินยา มันสวยเหรอเด้นี่เที่ยงเหรอเด้ สูก็ขี่เหม็นแท้ เหม็นไปฮอดผุดแหมถนนแหม
อ่า
สูไปกินหยังมากกว่าเดี๋ยวนี้ให้ถามในตัว
ย่ำย่ำบนตัวกันเป็นอะไร
ฝนมันตกมันก็เลยเหม็นบ่
อืมฝนตกมันถึงมันก็เลียไปแล้วนี่
จะคือมาขายขี่มัน เขามาซื้อบ่เดี๋ยวนี้
เขาบ่มามาเสียเลย เขาบ่มาเสียหลายปีเลยไหม
ตี้
เออ
เขาตะขี่ง้อบ่เหรอ
ก็วัดแล้วเป็นเรื่องทั้งไฟแล้ว ไฟเขาเอาแล้ว
ตะกี้หาบขี่ควายขายเด้อจ้ะเอ้ย หาบละห้าสิบตังค์ หาบละบาท ส่วนสิได้เงินเขานี่เฮียดังหน่อยเด้อจ้ะ มาธรรมดา ควายนี่มีอยู่แปดตัวผุนมันนั่งมันนอนเซ้ยผุนเด้อ ขี่มันหลายหลายขี่เต็มเลย เอาไปไอ้ฝุ่นไปใส่หน้าเนาะ อันนี้บ้าน ไอ้บ้านขอกล้วยจ้ะ บัฟฟาโล เฮ้ยลุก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 ไปหากินหญ้าแล้วลุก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  ลุกทำไม <laughs> เบื้องตัวนี้มันแนมหนาวะ เฮ้คือแนมหนา ไปไปไปน้องนะแซงเร็ว อุ้ยอันนี้อัน ลูกท้อ เห็นบ่เหลียงเหลียงผุละเต็มอยู่ทำไมมันแหม ท่อแหมที่เขาขายแหม ลูกท้อ ร้อย ร้อยกว่าบาทผลได้จ้ะนี่ อันแพ็คขาย อยู่เส้นทันแหมเลี้ยงอุ้ยหุ้ยเป็นตะแทบตะแสบ คือสิแสบคอยว่าบ่กล้าซื้อกินมันแพงโพด คอยไปสังเกตการมาหรอ โอ้เป็นตาแสบเนาะ มันบ่สุกอันนี้ มันหัวแต่สิเริ่มเหลียงมันหน่วยน้อย บ่หน่วยใหญ่ของอีแม่ อีแม่เราเอามาปลูกไว้ ตะกี้หน่วยใหญ่อยู่เดี๋ยวนี้ต้นใหญ่แล้วมันหน่วยน้อย <coughs> เอาอยู่ต่ำๆกับมีต้นนี่เด้ นี่เด้หน่วยมัน นี่ นี่ หน่วยหน่อยๆนึง ท่านได้สุก ลองเด็ดเบิ่งมาเบิ่งบ่ แต่บ้านบ่แหล้วเลยเด้ กินบ่ได้ดอก มันสิแก่ไปวะเจ้าวะ มันแห้งไอ้ผิวมันเหลียงเหลียง อยู่แต่ว่ามันท่านได้สุก แป๊บหนึ่งเด้อสิเอามาให้เบิ่ง สิเย็นดีแท้ นอนเล่นเบิ่งกันนะ นี่สิซีมันนี่สิกัดให้เบิ่ง นี่ บอกลูกท่อ สิกัดให้เบิ่ง มันกินท่านใดๆดอกเพราะว่าท่านไหนสุก เพื่อมัน นี่เหลียงเหลียง เม็ดมันแก่แล้วจ้ะ ให้มันแก่แล้ว สุกแล้วก็สิมันหวาน เคยกินไป อยู่ตลาดมันไม่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะอยู่เซ็นทรัลแหม เขาบีออกมาให้เบิ่ง หน่วยคูลูเคเลใหญ่ๆเบิ่งแน่เลี้ยงดีดีเด้ นี่บักลูกท้อ มันหลายปีแล้วอีแม่ปลูกไว้แต่โดนแล้วแต่กี่หน่วยใหญ่ๆบัดต้นเถามาหน่วยหน่อยลงหน่อยลง มันมันมัน ฮะมันมัน ฝาด ฝาดจ้ากินบ่ได้หรอก มันต้องสุกอีหลี เอา อืม ซ้ำนี่ล่ะจ้ะ โอ้ยฮ้อน <coughs> ซ้ำนี่เนาะสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งไหมมีหยังแปลกๆเด้อ อุ้ยหลังฝายแหงงามเลยจ้ะหลังฝายอ่างเก็บน้ำแหม เนาะ บ๊ายบายเด้อเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อ